สวัสดีครับผม เดี๋ยวพามาชมเหรียญ หน้าแก่นะครับ หลวงปู่สวงครับ พิมพ์เอกเขนกครับผมนี่นะรุ่นหนึ่ง อ่านะครับ เดี๋ยวพามาชมง่ายๆครับ เหรียญนี้นะครับ หน้าแก่ดูตรงไหนนะครับ ดูตรงหน้าเลยท่านเลย หน้าท่านจะ มีรอย ย่นนะครับนะ ตรงหน้าผากตรงแก้ม นี่เขาเรียกว่าหน้าแก่นะครับ ถ้าหน้าหนุ่มจะไม่มีนะครับ มีหน้าแก่นะครับ พิจารณาภาพรวมครับ นี่นะครับจีวรติดตรงนี้นะครับ ใต้ฐานจะมีติ่ง อ่าเนื้อเกินเล็กๆนะครับ นี่ครับผิวตึงๆครับ ผิวตึงๆมีคราบดำๆนะครับนี่คราบธรรมชาติของเหรียญ ปั๊มนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ดูภาพรวมนิ้วคมๆนะครับผม นี่ ดูลายกระหนกครับคมๆนะครับ จุดเม็ดไข่ปลาคมๆผิวตึงๆนี่ประมาณนี้นะครับ ด้านหลัง เขียนว่าเขียนว่ารุ่นหนึ่งนี่ครับรุ่นหนึ่ง อ่า ผิวม่วงม่วงเขียวๆนะครับ แบบนี้ หูปิ้นๆนะครับ สองเห็นไหม อ่าหูปิ้นๆนะครับผม ดูภาพรวมเอานะครับ จุดตำหนิ นะครับ จุดตำหนินะครับ เหรียญตรงนี้นะครับ เห็นไหมจะมีเส้น ไม่ใช่เรียกว่าเข็มเหมือนเข็มนะครับนี่ตรงนี้ เนี่ยตรงปลายเล็บผม อ่าตรงนี้เห็นไหม ตรงปลายยันนะครับ มันจะมี เส้นแทงมาเหมือนเข็มนะครับ อ่าพอเราตะแคงลงเงี้ยนะครับ เราจะเห็นเส้นสายฝนวิ่ง อ่าไหนว่ามองไม่ แป๊บหนึ่งพี่ อ่าเห็นไหมตรงเนี้ย เส้นสายฝนวิ่งนะครับ เห็นไหม ก็จะมีจุดตรงเนี้ยเนี่ยจุดตรงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับในตรงนี้ อ่านี่นะเหรียญจะ ย่นย่นนะครับย่นย่นนะครับเหรียญแท้ ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญจะมีเส้น เห็นไหมเนี่ยเส้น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 นะครับ ขอบเหรียญ รอยปั๊มนะครับเห็นไหม แบบนี้แท้เลยเจอแบบนี้ นะครับ ของเก๊จะไม่มีนะครับเนี่ยรอยเงี้ยอ่าไม่มี ดูตรงหูนะครับ จะมีทุกเหรียญนะครับ ตรงนี้ แหว่งลงนิดหนึ่งอ่าแหว่งลงนิดหนึ่ง จะไม่เสมอกัน อ่ะเห็นไหม จะตะแคงให้ดู เหรียญเลี่ยมมันจะยากอ่ะเห็นไหม นี่นี่มองไปตาเปล่าเลย ไม่โฟกัสอีกแล้วอ่านี่อ่ะโอเคเจอละ นี่ครับตรงนี้เลยนะครับมีทุกเหรียญนะครับ เจอแบบนี้รออะไรครับจ่ายตังค์ครับผม <laughs>